ดีค่ะนะคะพบกับเซลล์หน้าปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้มาเติมสต็อกนะคะรถตู้เย็นกันสักนิดหนึ่งนะคะรถตู้เย็นนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าตอนนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ Toyota revo 2.4 นะคะปี 2020 นะคะตัวนี้ตู้เย็นตู้เบิ้มนะคะตู้ Coolwell นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้เย็นที่จะไปวิ่งงานนะคะติดต่อณได้เลยนะคะตอนนี้ที่ร้านเรามีหลายคันนะคะให้เลือกแต่ตัวนี้นะคะราคาเบาๆนะคะลูกค้า 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ 599,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยนะคะคันนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถตู้เย็นรีบติดต่อมานะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะ นะคะเดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะคะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะยังไม่ได้สปานะ ลูกค้านะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้เย็น นะคะราคาเบาๆนะคะปีใหม่ๆตู้เบิ้มแบบนี้นะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะคะลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะคะแจ้งก่อนนะคะว่ายังไม่ได้สปานะคะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ ไมล์ 140,000นะคะลูกค้าใบเบื้องต้นคือ 140,000นะคะ นะคะเดี๋ยวเราย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับรถตู้เย็นตัวนี้นะคะคือ Toyota revo 2.4 นะคะตัวนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะตู้เบิ้มตู้ Coolwell นะคะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะหรือสอบถามรายละเอียดเอกสารหรือเงื่อนไขในการออกรถติดต่อณได้เลยนะคะที่065 598 9249 นะคะ065 598 9249 นะคะยินดีให้คำแนะนำนะคะและบอกรายละเอียดนะคะในการออกรถการใช้เงินดาวน์นะคะหรืออยากเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางนะคะมาติดต่อได้เลยนะคะที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะร้านเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นขอโทษนะคะ6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะคะเปิดทำการทุกวันนะคะฝากลูกค้านะคะติดตาม YouTube นะคะกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะในทุกๆวันนะคะวันนี้มาเติมสต็อกรถคันนี้เดี๋ยวดูซิว่า คลิปหน้าณจะเติมสต็อกรถคันไหนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ